จากที่คนถามนะครับ ว่า ถ้วยไปยังคือขัดง่ายเลยครับ นี่ครับ น้ำเขาเขาแช่ไอ้โซดาไฟครับ นี่ ก็ใส่ประมาณครึ่งถุงครับครึ่งโลต่อน้ำหกสิบลิตรนี่ครับ ใส่เท่าเดียวครับนี่น้ำเขาใส่ได้อีกอยู่เด้อนี่เด้อบ่ทันได้เทถิ่มนะครับนี่ถ้วยเขาก็ไปเอามาแช่ไปอีกนี่ครับ ขัดให้เบิ่งครับนี่ แช่ไว้ประมาณไอ้อาทิตย์หนึงครับนี่ บางๆเขาก็มาขัดครับ ครับ เปื่อยออกง่ายๆเลย แล้วก็ ผ่าครับเสร็จจักหน่อย เพื่อมันสะอาดขึ้นอีก ลูบออกง่ายๆเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้ล้างแล้วแล้ว ใหม่กิ๊กเหมือนของใหม่เลย ไปลองเห็ดเบิ่งนะครับเด้อ ถ้วยผู้ใดเปื้อนแบบเวลาเขาแกะอย่างแกะยากๆสิครับเอามาแช่